อ่ะ กราฟของการเคลื่อนที่แนวตรงจากที่เราเรียนปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เนาะปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่มีปริมาณอะไรบ้างไหนต่อมาสิ ปริมาณ การ มีตำแหน่งตำแหน่งแล้วอะไรอีก จำได้ปะเนาะตำแหน่งแล้วอะไรอีกคะ ฮัลโหล ตื่นกันแล้วหรือยังเออความเร็วมีอะไรอีก
ความเร็วค่ะ
อ่ะ
ความเร่งค่ะ
เออคุณครูครูแพมเขียนไว้ให้กันลืมอ่ะมีตำแหน่งเนาะ ตำแหน่ง ความเร็ว ความเร่ง อะไรอีก
การกระจัดค่ะ
เออการกระจัด อะไรอีก
ระยะทางค่ะ
ระยะทาง อะไรอีกคะ หมดยัง
อัตราเร็วค่ะ
เอออัตราเร็ว โอเคหมดแล้วมีประมาณนี้นะคะซึ่งจากทั้งหมด แต่ละปริมาณเนี้ยจะถูกเอาไปกระทำกับเวลานะคะเวลาเราจะวัดตำวัด ตำแหน่งเนาะวัดตำแหน่งเทียบกับเวลาอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจะวัดการกระจัดก็จะวัดเทียบกับเวลาเวลาวัดความเร็วก็จะวัดเทียบกับเวลาเวลาวัดความเร่งก็จะวัดเทียบกับเวลา ดังนั้นกราฟของการเคลื่อนที่แนวตรงที่เราจะต้องได้เรียน จะมีทั้งหมดสามกราฟซึ่งวันนี้เราจะเรียนสองกราฟ วันนี้จะเรียนสองอันนี้ อ่าวันนี้จะเรียนสองอันนี้ อ่ะ สองจุดสาม กราฟของการเคลื่อนที่แนวตรงกราฟอันที่หนึ่งกราฟความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลา กราฟความสัมพันธ์ระหว่างกับตำแหน่งกับเวลาตำแหน่งใช้สัญลักษณ์เป็นตัว x เนาะ อ่ะเวลาใช้สัญลักษณ์เป็นตัว t นะคะ อันที่สองกราฟความเร็วกับเวลา นะคะ กราฟ วี ที อันที่สาม พูดสองหรือสามนี้อันที่สามกราฟความเร่งกับเวลา เอ ที มันจะมีกราฟ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที คือความคือตำแหน่งกับเวลากราฟ วี ที คือความเร็วกับเวลากราฟ เอ ที คือความเร่งกับเวลาซึ่งวันนี้เราจะเรียนสองอันนี้ นะคะ กราฟ เป็นยังไงอ่ะ ครูแพมก็ให้หนูให้เลือกเอานะว่าจะปริ้นเอาหรือว่ารูปเอานะคะ มีกราฟมาให้ตัวอย่างกราฟ สรุป กราฟตำแหน่งกับเวลา อ่ะครูแพมมีรูปให้ภาพตำแหน่งของรถยนต์ในแต่ละวินาที ภาพตำแหน่งของรถยนต์ในแต่ละวินาที นะคะ อ่ะ ก็จะมีที่ t เป็นศูนย์ ที่ t เป็นศูนย์ x มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ x ก็เป็นศูนย์ใช่ไหม x เป็นศูนย์เมตร ที่ t เป็นหนึ่ง x เป็นเท่าไหร่คะ x เป็น t เป็นหนึ่ง x เป็นเท่าไหร่ ที่เวลาหนึ่งวิ รถเคลื่อนที่ได้ได้เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
ห้า x ก็จะเป็นห้าที่ t เป็นสอง x มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
สิบนะคะที่ t เป็นสาม x มีค่าเป็น
สิบห้าค่ะ
สิบห้าเออ ทีนี้จากรูปนี้มันจะมีความสัมพันธ์ทั้งหมดสองค่าคือตำแหน่งของรถใช่ไหมคะจากรูปนี้จะมีความสัมพันธ์ทั้งหมดสองค่าคือตำแหน่งของรถตำแหน่งของรถ แล้วก็เทียบกับเวลาใช่ไหมคะอ่ะจากรูปนี้เราสามารถเอามาพลอตกราฟได้เป็นกราฟนี้นะคะเอามาพลอตกราฟได้เป็นกราฟนี้อ่ะเหมือนเดิมพลอตกราฟก็จะมีทั้งหมดสองแกนเนาะคือส่วนมากเขาจะชอบเอาแกนเวลาเนี่ยเป็นแกน x อยู่แล้วนะคะเวลาจะอยู่ในแนวระดับนะอ่ะก็จะมีแกนแนวดิ่งอ่ะแกนแนวดิ่งก็ให้เป็นแกน x นะคะ x ในที่นี้คือแทนตำแหน่งนะคะไม่ไม่ใช่แกน x ในทางคณิตศาสตร์ x ในที่นี้คือแทนตำแหน่งนะสัญลักษณ์ของตำแหน่งนะคะตำแหน่งหน่วยเป็นเมตร t ในที่นี้คือแทนค่าของเวลา ซึ่งแกนของเอ่อ t อะค่ะเวลาเราตั้งแต่ครูแพมสอนวาดกราฟมาเนาะแกนของ t จะอยู่ในแนวแกนเอ่อระดับแกนราบ t จะอยู่ในแนวแกนราบอยู่แล้วนะคะอ่าเวลาดูวิธีดูจากชื่อกราฟเนาะกราฟความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลาเวลาเราจะดูว่าอันไหนอยู่แกนอะไรนะคะส่วนมากเวลาเราจะให้อยู่แกนราบเนี่ยตำแหน่งก็ดิ่งอยู่แล้วนะคะจากชื่อมันมันจะเป็นดิ่งราบประมาณนี้อ่ะทีนี้จากค่าที่ได้ x เป็นศูนย์เมตร x เป็นห้าเมตร x เป็นสิบเมตรและ x เป็นสิบห้าเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็เอามาพลอตกราฟหาให้นักเรียนเอามาพลอตกราฟเนาะซึ่งเราก็พลอตไว้ให้แล้วที่เป็นศูนย์จะได้จุดนี้หนึ่งวิห้าเมตรสองวิสิบเมตรสามวิสิบห้าเมตรจากนั้นก็ทำการหาเอาไม้บรรทัดมาทาบเนาะหาเส้นตรงที่มันเฉลี่ยเฉลี่ยจะโดนทุกจุดอะค่ะหาเส้นตรงที่เฉลี่ยแล้วจะได้ทุกจุดซึ่งปรากฏว่าได้เส้นนี้พอดีอันนี้คือวาดกราฟเสร็จแล้วนะคะก็เขียนชื่อกราฟไปว่ากราฟความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งรถยนต์กับเวลานะคะได้เป็นประมาณนี้อ่ะพอได้ชื่อกราฟทีนี้ตอนเราเรียนวิเคราะห์กราฟเนาะตอนเราเรียนวิเคราะห์กราฟเราจะวิเคราะห์ความชันของกราฟนะคะซึ่งการวิเคราะห์ความชันของกราฟวิเคราะห์ออกมาเราจะมาเช็คหน่วยของความชันว่าความชันออกมาได้หน่วยอะไรนะคะเช่นกรณีนี้อ่ะกรณีนี้อ่ะครูแพมลองหาความชันเนาะอ่ะการหาความชันให้อ่าให้เลือกให้เลือกจุดที่อยู่ในกราฟนะคะครูแพมก็เลือกออกมาสองอันนี้แล้วกัน ครูแพมเอาใหม่ครูแพมเอาไหนดีล่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ แพมเอาสองอันนี้เออมันจะได้ไม่ซ้ำกันกับที่ต้องทำ แพมเอาตรงนี้นะคะอ่ะ เอาตรงนี้มาหาความชัน เช็คหน่วยความชันเนาะความชัน M หาได้จากอ่าดิ่งหาร ราบ นะคะหาได้จากดิ่งหารราบ อ่ะในแนวดิ่ง เดลต้า y มีค่าเป็นเท่าไหร่คะแนวดิ่งเดลต้า y มีค่าเป็นเท่าไหร่ แนวดิ่งตรงนี้นะเดลต้า y จะได้เป็น ห้า เมตร แนวราบคือเดลต้า x เดลต้า x ได้เป็นเท่าไหร่คะ เดลต้า x จะได้เป็น
หนึ่ง
หนึ่งเออ ที่ที่จริงหนูไม่ต้องเขียนเป็นเดลต้า y กับเดลต้า x ก็ได้นะหนูเขียนเป็นเดลต้าตามแกนเลยก็ได้เช่นกรณีเราหาในแนวดิ่งอย่างนี้เนาะ เราเขียนเป็นเดลต้า x อย่างนี้ก็ได้เดลต้า x แล้วเราหาในแนวราบเนี่ยมันเป็นแกน t เราเขียนเป็นเดลต้า t ก็ได้นะคะ เราเขียนเป็นเดลต้า t ก็ได้อ่ะ เขียนเป็นอะไรก็ได้ อ่ะแต่อันนี้ครูแพมยึดตามที่เราเรียนอันเดิมมาก่อนคือเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x ก็จะได้เป็นห้า หารหนึ่งอ่ะซึ่งห้าก็มีหน่วยเป็น เมตรหนึ่งมีหน่วยเป็นวินาที ทีนี้หารกันออกมาแล้วเช็คหน่วย ได้หน่วยเป็น ห้า เมตรต่อวินาทีครูแพมถามหน่วยเมตรต่อวินาทีเป็นหน่วยของอะไรคะ เมตรต่อวินาทีเป็นหน่วยของ
ความเร็ว
ใช่ค่ะเป็นหน่วยของความเร็วความเร็วความเร็วนะความเร็วดังนั้นในการพิจารณากราฟ เอ็กซ์ ที ในการพิจารณากราฟที่มันเป็นกราฟ เอ็กซ์ ที นี่นะ กราฟ เอ็กซ์ ที กราฟตำแหน่งของเวลาความชันของกราฟ นี้จะมีค่าเท่ากับความเร็ว ความชันของกราฟนี้จะมีค่าเท่ากับความเร็วเพราะว่าเราดูจากไหนอ่ะ เช็คจากหน่วยของความชันนะคะวงเล็บ หน่วย ความ ชัน มันเป็นเมตรต่อวินาทีมันก็เลยเป็นค่าของความเร็ว นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็เคยทำไปแล้วแหละตอนที่เราเรียนเรื่องการวาดกราฟ ข้ามออกไปหาหนังสือเรียนก่อน อ่ะ ตรงนี้ครูแพมให้หนูเป็นพื้นที่ไว้ทั้งหมด หนึ่งหน้าใช่ไหมอ่ะ มาดูตรงนี้ทีเนี้ย อ่ะท่องให้ได้ก่อนนะหนึ่งถ้าเป็นกราฟ เอ็กซ์ ที นะคะสิ่งที่เราจะวิเคราะห์เกี่ยวกับกราฟ เอ็กซ์ ที มีอันเดียวคือความชันซึ่งความชันมีค่าเท่ากับความเร็วนะคะเพราะว่าเราหาความชันออกมาแล้วมันมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ที่จริงถ้านักเรียนจำหน่วยได้ นักเรียนหาความชันมาแล้วนักเรียนจะรู้เลยนะคะว่ามันเป็นค่าของอะไร โอเค ต่อนะคะอ่ะ ทีนี้ ทีนี้เขาว่าจากกราฟ เอ็กซ์ ที คือกราฟกราฟนี้นะคะ กราฟ เอ็กซ์ ที นี้นะ ให้นักเรียนหาความเร็วเฉลี่ยของรถยนต์ หาความเร็วเฉลี่ยของรถยนต์ที่เวลา หนึ่งถึงสาม วินาที ดังนี้ให้เวลาหาให้เราหาความเร็วเฉลี่ยของรถยนต์ที่เวลา หนึ่งถึงสาม วินาทีดังนี้เอาจะไปหาความเร็วเฉลี่ยจากตรงไหน เขาให้มากราฟแล้วเขาถามหาความเร็วเฉลี่ยเลย เขาไม่ได้พูดถึงความชันแบบที่ครูแพมสอนเลย แล้วเราจะหายังไงนะคะ อ่ะ ซึ่งในกรณีถ้าเราเรียนกราฟมาแล้ว เราต้องเมมจำเข้าไปในสมองเลยว่ากราฟ เอ็กซ์ ที นะ ถ้าเขาถามกราฟ เอ็กซ์ ที นะ แล้วเขาให้หาความเร็วเฉลี่ยนะ ความเร็วเฉลี่ยของรถยนต์น่ะจะมีค่าเท่ากับความชันของรถยนต์นะ ที่เวลา หนึ่งถึงสาม วินาที ดังนั้นข้อนี้วิธีทำนะคะ วิธีทำ หรือวิธีทำ เราจะต้องเมมเข้าไปเลยว่า เออ ความเร็ว เฉลี่ย จะมีค่าเท่ากับความชันของกราฟ เอ็กซ์ ที นะ แสดงว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปหาความชันที่เวลา หนึ่งถึงสาม วินาที ต้องไปหาความชันที่เวลา หนึ่งถึงสาม วินาทีอ่ะ ความชันคืออะไรล่ะ ความชันจะได้ว่า v นะคะ ความชัน ความชันก็ไปดูแกน ความชันก็ไปดูที่เวลา หนึ่งถึงสาม เวลา หนึ่งถึงสาม ก็จะได้ออกมาเป็นเส้นสีม่วงนี้เนาะที่เวลา หนึ่งถึงสาม อ่ะ จะได้เป็น v เท่ากับความชันของกราฟ ความชันของกราฟก็คือ เอ่อ เดลต้า ครูแพมใช้เป็นเดลต้า y ก่อนเนาะ เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า t เป็นเดลต้า x เออซึ่งหาออกมาแล้วนะคะ ที่เวลา หนึ่งถึงสาม ครูแพมทำเส้นม่วงตรงนี้ผิดเนาะ ขอลบ อ่ามันจะได้เป็นเส้นตรงนี้นะคะนักเรียน มุนอุยปุยไปที่นี่ ครูแพมขอลบก่อนในการสอนก่อนนะคะเออ อ่ะ เนี่ยถ้าเวลาหนึ่งถึงสามมันจะได้เส้นตรงนี้ นะคะได้เส้นตรงนี้จะได้เป็นตรงเนี้ยเป็นเดลต้า x ตรงนี้เป็นเดลต้าเอ้ยพูดผิด ตรงนี้เป็นเดลต้า y ตรงนี้เป็นเดลต้า x นะคะ เป็นประมาณนี้ซึ่ง ถ้าจะไม่ให้เกิดการงงนะถ้าจะไม่ให้เกิดการงงนะคะเราควรตั้งเดลต้าน่ะตามแกนไปเลยเช่นกรณีเนี้ยแกนเป็นแกน x ใช่ไหมก็ตั้งเป็นเดลต้า x ไปเลยแกนเป็นแกน t ก็ตั้งเป็นเดลต้า t ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีกราฟอีกหลายหลายแกนอ่ะมันจะได้ไม่งงนะคะในที่นี้ครูแพมขอเปลี่ยนไปเลยนะคะ ขอตั้งชื่อตามแกนนะคะ ชื่อ ตามแกนมันนะ ตั้งชื่อตามแกน จะได้เป็นอ่าเดลต้า x ส่วนด้วยเดลต้า t มันจะได้ดูรู้ว่าอันนี้คือการหาค่าของเวลาอันนี้คือการหาค่าของ การกระจัดนะคะอ่ะ ต่อไปครูแพมจะตั้งชื่อตามแกนให้หมดเลยนะคะในแกนดิ่งแล้วก็แกนราบ เขียนใหม่ เขียนใหม่ก่อนจะได้เป็นเดลต้า x ส่วนด้วยเดลต้า t รอบหนึ่งอ่ะทีนี้มาแทนค่านะคะ อ่าเดลต้า x ตรงนี้ก็ให้เป็น x ไปเลยตรงนี้ก็ให้เป็น t ไปเลยแล้วกัน อันนี้เดลต้า x นะคะหาออกมาจะได้เป็นสิบ เมตร นะคะ เดลต้า t หาออกมาจะได้เป็น หนึ่งถึงสามจะได้เป็นสองวินาทีก็แทนค่าเป็นสิบเมตร หารด้วยสองวินาทีคิดเลขออกมาจะได้ ความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลาหนึ่งถึงสามนะคะ มีค่าเป็นห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ ก็เขียนต่อไปได้เลย ถ้าหนูมีพื้นที่มากกว่าครูนะคะหนูเขียนบรรทัดลงมาเลย คุณครู พื้นที่โดนจำกัดนะคะ ความเร็ว เฉลี่ย ของรถยนต์ ที่เวลา หนึ่งถึงสาม วินาที มีค่า ห้า เมตร ต่อวินาที เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการหาค่าความเร็ว เฉลี่ยจากกราฟ เอ็กซ์ ที ซึ่งต่อไปเราจะตั้งเราจะเปลี่ยนและจากเดลต้า y กับส่วนด้วยเดลต้า x เราจะเปลี่ยนเดลต้าไปตามแกนนะคะ กรณีถ้าเป็นกราฟ เอ็กซ์ ที ก็ได้เป็นเดลต้า x ส่วนด้วยเดลต้า t ไปเลยนะคะเดลต้า x ส่วนด้วยเดลต้า t ไป ทีนี้ อ่ะเราลองทำเองดูนะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ไปนะคะ ให้นักเรียนหาความเร็วเฉลี่ยที่เวลา ศูนย์ถึงสาม วินาที ให้นักเรียนหาความเร็วเฉลี่ยที่เวลา ศูนย์ถึงสาม วินาทีจากกราฟ เอ็กซ์ ที บางคนคิดในใจอาจจะได้คำตอบแล้วแหละ แต่ครูอยากให้ทำซ้ำเพื่อให้จำให้มันขึ้นใจว่าความเร็วเฉลี่ยหาได้จากความชันของกราฟนะคะ เพื่อให้จำขึ้นใจว่าความเร็วเฉลี่ยสามารถหาได้จากความชันของกราฟ เสร็จยัง พื้นที่พอไหม ครูแพมถาม กรณีโจทย์ที่ครูแพมให้เขียนใหม่ เขียนโจทย์เสร็จยังเนาะให้เวลาอีกสักหนึ่งนาทีก่อนแล้วกัน อ่ะ ข้อที่ให้เขียนไปเนี่ยที่เวลาศูนย์ถึงสามวินาทีเดลต้า x นักเรียนใช้เป็นเท่าไหร่คะศูนย์ถึงสามวินาที เอารูปเดิมนะเดลต้า x เราใช้เป็นเท่าไหร่คะ
สิบห้า
เออเดลต้า x ใช้เป็นสิบห้านะคะ เดลต้า t ใช้เป็นเท่าไหร่คะ
สาม
สามซึ่งหารเลขออกมาแล้วจะได้เป็นคำตอบเท่าไหร่คะ
ห้าเมตรต่อวิ
ห้าเมตรต่อวินาทีซึ่งคำตอบมันจะได้เท่ากันนะคะ มีใครทราบไหมว่าทำไมคำตอบมันได้เท่ากัน นักเรียนครูแพมพอครูแพมพอคิดได้ว่านักเรียนอ่ะพอจะรู้แหละว่าหาออกมายังไงคำตอบก็ได้เท่ากันนะคะทีนี้กรณีว่าทำไมคำตอบถึงได้เท่ากันมันอธิบายแบบนี้นะ เราหาความชันของกราฟเส้นเดียวกันไหมคะ ทั้งข้อทั้งตัวอย่างที่ครูทำให้เนี่ยทั้งอันเนี้ยและอันเนี้ย A และ B อ่ะ A และ B แล้วกันอ่ะ A และ B เราหาความชันของกราฟเส้นเดียวกันไหม ถ้าเราหาความใช่ถ้าเราหาความชันของกราฟเส้นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
เส้นตรงเดียวกันที่มันเป็นกราฟที่มันตรงขึ้นไปแบบเดียวเลยนะมันไม่ใช่กราฟแบบปุ๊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 บอย่างนี้นะคะ ถ้ามันเป็นกราฟเส้นตรง ถ้ากรณีหาความชันของกราฟเส้นตรง นะคะ เส้นตรงเดียวกันความชันจะมีค่าเท่ากันเสมอ นะคะ เส้นตรงเดียวกันจะมีค่าเท่ากันเสมอซึ่งครูแพมเคยเจอในข้อสอบโอเน็ตนะคะว่า โจทย์ให้ค่าความชันมาแล้ว แล้วให้กราฟมาด้วย แล้วโจทย์ก็หลอกให้เราคำนวณต่ออีกรอบหนึ่งนะคะตอนประมาณนี้ให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจว่าเส้นตรงเดียวกันความชันจะมีค่าเท่ากันเสมอนะคะซึ่งจำเข้าไปอีกวันนี้คือว่า ความเร็ว หาได้จากความชันของกราฟ เอ็กซ์ ที นะ เนื่องจากความชันของกราฟ เอ็กซ์ ที อ่ะลองคำนวณออกมาแล้วหน่วยมันเป็นเมตรต่อวินาทีซึ่งมันเป็นหน่วยของความเร็วนะคะ จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือจบกราฟที่หนึ่งนะคะจบกราฟที่หนึ่ง ทีนี้มาดูการเขียนกราฟเล่นๆ อันนี้ไม่ได้ให้จดนะคะ อันนี้ไม่ได้ให้จด อันนี้คือลักษณะ อันนี้คือการเขียนกราฟเฉยๆ อ่ะ ถ้าเป็นการเขียนกราฟครูแบมถาม ถ้ารถยนต์จอดนิ่งที่ฝั่งขวามือ รถยนต์จอดนิ่งที่ฝั่งขวามือ ขวามือเป็นบวกหรือเป็นลบคะครูแบมถาม
บวก
ขวามือเป็นบวก ถ้าจอดนิ่งที่ฝั่งขวามือแสดงว่าตำแหน่งของ x อ่ะจะมีค่าค่าเดิมตลอด ถ้าจอดนิ่งอ่ะ ที่เวลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง x มันก็ยังอยู่ที่เดิมไหมคะ มันก็ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมไหมถ้ามันจอดนิ่งอ่ะ
ที่เดิม
มันก็ เออที่เดิมใช่ไหมคะ กราฟที่ได้จะเป็นแบบนี้ กราฟที่ได้จะเป็นแบบนี้พี่โอ้คือบัตตรงให้ครูเนี่ย กราฟที่ได้จะเป็นกราฟเส้นตรงขนานกับเวลาไปเลย กรณีถ้ามันจอดนิ่งอยู่ที่เดิม เดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวครูแพมแคปลงให้นะคะ แต่ไม่ต้องจดลงไปในสมุดนะคะถ้ารถยนต์จอดนิ่ง อยู่ฝั่งขวามือ อยู่ที่เดิมเนี่ย กราฟจะได้เป็นกราฟเส้นตรงขนานกับเวลาไป เวลาเราอ่านกราฟอ่านยังไง สมมุติอันนี้เป็นเวลาเป็นหนึ่งชั่วโมง เอ้าที่เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมง x ก็มีค่าเท่าเดิม ที่เวลาเป็นสองชั่วโมง x ก็มีค่าเท่าเดิม จะเป็นประมาณนี้ สามชั่วโมง x ก็มีค่าเท่าเดิม เพราะว่ามันจอดนิ่งอยู่นะคะอ่ะทีนี้ถ้ารถยนต์จอดนิ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือมีค่าเป็นบวกเป็นลบ ซ้ายมือ
ลบ
ลบอ่ะ เส้นจะเป็นยังไงครูแพมถาม เส้นจะเป็นยังไง ถ้าเป็นจอดนิ่ง มีใครมีปากกาเขียนหน้าจอได้ไหมไหนลองเขียนกราฟให้ครูดูหน่อยสิ มันจะควรได้กราฟเป็นยังไง ถ้าเป็นจอดนิ่งอ่ะ อยู่ด้านซ้ายมือค่ะจอดนิ่งอยู่ด้านซ้ายมือ กราฟควรเป็นยังไง มันจะคล้ายจอดนิ่งอยู่ด้านขวามือไหม มันจะคล้ายกันไหมสิริสิริซ้อนเห็นเป็นเส้นตรง เออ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 เดี๋ยวครูทำช้อยมาให้ สีฟ้า สีฟ้า สีม่วง สีเขียว ควรเป็นเส้นไหน ฟ้าม่วงเขียว
สีฟ้าป่ะครับ
ใช่ ควรเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าจอดนิ่ง กรณีจอดนิ่งจะได้เป็นกราฟเส้นตรงขนานไปกับแกนนะคะ ซึ่งถ้าอยู่ด้านขวาก็อยู่ฝั่งบวกไป อยู่ด้านซ้ายก็อยู่เป็นลบนะคะ โอเค ข้อนี้ได้เป็นเส้นสีฟ้าลบออก โอเค ไป ต่อมา รถยนต์วิ่งออกจากจุด O วิ่งออกจากจุด O ไปทางด้านขวามือ ขวามือเป็นบวกหรือเป็นลบ ขวามือเป็น
บวก
บวกค่ะ
บวก
บวก เออ ขวามือเป็นบวกนะ ทีนี้รถยนต์วิ่งออกไปด้วยความเร็วคงตัว ถ้ารถยนต์วิ่งออกไปด้วยความเร็วคงตัว เอ่อครูแพมถาม